อะไรสักอย่าง เฉิงที่พูดถึงนะบางครั้งเนี่ยถ้าเขาเข้าไปล้วงเข้าไปทำงานเนี่ยโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีเอ้ยจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน
หรืออะไรเนี่ย คือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปหาตัวผู้ประกอบการ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ที่โรงแรมพัทยาดิสคัฟเวอรี่บีช จังหวัดชลบุรี นายธสรณ์อัฑฒ์ ธนิทธิพันธ์ เลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เป็นประธานเปิดอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพการดำเนินการคุ้มครองผู้บริโภคให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา ร่วมบรรยายพิเศษในหัวข้อ นโยบายคุ้มครองผู้บริโภคของเมืองพัทยา กิจกรรมดังกล่าว สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค จัดทำเพื่อพัฒนาศักยภาพการดำเนินงาน ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม และซักซ้อมความเข้าใจในการปฏิบัติงาน ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคของเมืองพัทยา โดยมีกลุ่มเป้าหมายได้แก่ เจ้าหน้าที่กลุ่มงานกฎหมาย และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานเข้าร่วม เพื่อให้การปฏิบัติงานด้านการคุ้มครองผู้บริโภคของเมืองพัทยา เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ด้านนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา กล่าวว่า เมืองพัทยาเล็งเห็นถึงความสำคัญของสิทธิ ผู้บริโภคในเมืองพัทยา ซึ่งในปัจจุบันเมืองพัทยามีข้อร้องเรียนจากผู้บริโภคเป็นจำนวนมาก เพราะเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลาย และเป็นเมืองอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว การอบรมครั้งนี้จึงเป็นกิจกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ด้านคุ้มครองผู้บริโภคของเมืองพัทยา เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม และซักซ้อมความเข้าใจ และเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติงาน ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ต่อไป
โอนเงินถ้าท่านมีเลขบัญชี
ขนส่งเป็นคนรับตังค์ ท่านอยากรู้ไหมว่าคนค่ายสีต่างๆสีส้มสีเหลืองสีเหลือง อะไรสักอย่าง เฉิงนี่พูดถึงการ กับเจ้าของตลาดเขาก็ต้องจำเป็นต้องใช้ห้าวงเล็บสี่ ออกเป็นหนังสือเรียกหนังสือเรียกของเราคือหมายเหมือนกัน แต่โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีเอ๊ะจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน
หรืออะไรเนี่ย คือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปหาตัวผู้ประกอบการการโอนเงินด้วยนะครับท่านสามารถสืบสวนได้จากการโอนเงิน ซึ่งการโอนเงินถ้าท่านมีเลขบัญชี
ขนส่งเป็นคนรับตังค์ ท่านอยากรู้ไหมว่าคนค่ายสีต่างๆสีส้มสีเหลืองสีเหลือง อะไรสักอย่าง เฉิงนี่พูดถึงทาง
บางครั้งเนี่ยถ้าเขาเข้าไปล้วงเข้าไปมากๆเนี่ยผู้รับผู้รับผลเนี่ยอาจจะต้องไปรับผิดบางครั้งเนี่ยถ้าเขาเข้าไปล้วงเข้าไปมากๆเนี่ยผู้รับผู้รับผลเนี่ยอาจจะต้องไปรับผิด
เจรจาไกล่เกลี่ย กับเจ้าของตลาดเพราะก็ต้องจำเป็นต้องใช้ห้าวงเล็บสี่ ออกเป็นหนังสือเรียกหนังสือเรียกของเราคือหมายเรียกกัน แต่โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีเอ๊ะจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน
หรืออะไรเนี่ยคือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปหาตัวผู้ประกอบการการโอนเงินด้วยนะครับท่านสามารถสืบสวนได้จากการโอนเงินซึ่งการโอนเงินถ้าท่านมีเลขบัญชี
ขนส่งเป็นคนรับตังค์ ท่านอยากรู้ไหมว่าคนค่ายสีต่างๆสีส้มสีเหลืองสีเหลือง อะไรสักอย่าง
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.